Huh?
You want go to Bangkok?
No.
Why?
No.
Why?
No.
What you talk with me?
Me no want go Bangkok. Me want stay here.
When?
Now.
<laughs>
Me want stay here.
อืม เออมีคนว่าอยากไปกรุงเทพ เอ
Hey.
อ มีคนสิมาเรียนอยู่นี่ You want learn here?
Hey. Okay.
When? Hmm? You can speak Thai?
Okay.
<laughs> When?
เอา speak สิเอา
Um.
speak ไทย สวัสดีครับ
Um.
อ้าว
This year.
เอา speak ไทยสิ
Yeah, this year? Sure?
Bohu.
เอา speak ไทย
บ่ฮู้ ชัวร์บ่ฮู้
สวัสดีครับ ผมชื่อ
เอ้ยมีเด็กน้อย มีเด็กน้อยไปอยากไปเรียนกรุงเทพแล้วพี่น้อง มีการบอกว่า เอ่อ สิไป เอ่อ สิไปหัดเว้าภาษาไทย สิไปเรียนภาษาไทยภายในหนึ่งปี สิย้ายมาเรียนอยู่สุรินทร์เว้อโอ้ย คนบ่อยากไปกรุงเทพอือไป go Bangkok.
No.
Go Bangkok.
No.